สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 26 กันยายน 2566 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับ เป็นของแม่ใจดีกทมครับ แม่ใจดีกทมครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับ 2 กับ 7 ครับ จับคู่เข้าที่ 12 ครับ จับคู่เข้าที่ 12 ครับ นี่ครับ บนล่างเด้อ FC ทางช่อง เลขแม่เพิ่นก็เป็นบนล่างครับผม นี่ครับ แต่ว่าผมลงคลิปไปแล้วครับผม นี่ครับ ผมลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งครับ นี่ครับผม แม่ให้มาครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับผม แม่อยากวางเลข 3 ตัวครับผม บนอย่างเดียวครับ เลข 3 ตัวชุดบนอย่างเดียวครับผมเนาะ ของแม่ใจดีกทมครับ นี่ครับ งวดนี้ให้มาครับ 1 กับ 3 ครับ เด่นบนล่าง 1 กับ 3 ครับ จับคู่ครับ 01 61 91 03 63 93 ครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว 6 คู่ครับ เขา 12 21 ครับผมเนาะ บนครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับผม แม่อยากวางเลข 3 ตัว เราจะมาคัดเน้นให้ FC ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ คลิปนี้เป็นของแม่ใจดีกทมครับ หรือว่าใครรอเลขวิ่งจากเชียงรายครับ เลขวิ่งจากเชียงรายครับผมเนาะ แม่นมากครับผม นี่ครับ วิ่งบนล่าง 8 กับ 1 ครับ มาทั้ง 2 ตัวครับ เลขออก 812 ครับ นี่ครับ เดี๋ยวถามก่อนครับผมเนาะ เดี๋ยวถาม ของเลขเชียงราย จะได้วันไหนครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ของแม่เพิ่นครับผมเนาะ นี่ครับ 21 ครับ แล้วก็นี่ครับ 87 ครับ 67 ครับ วิ่ง 7 กับ 4 ครับ เลขออก 478 ครับ เด่น 6 ครับผม ตัวเดียวครับ ออก 67 ล่างครับ 3 กับ 6 ออก 53 บนครับ นี่ครับ แม่นมากครับผมเนาะ เลขวิ่งเชียงรายครับ เดี๋ยวถามแม่ก่อน งวดนี้จะได้วันไหนครับ เพราะว่าครับผมเลขแม่ครับผม แม่จะส่งมาให้ส่วนมากครับผม ก่อนเลขออก 1 วันครับ ก่อนเลขออก 1 วัน นี่ครับ ถามแม่ไปแล้วครับ ถามแม่ไปแล้วว่าจะได้วันไหนครับ ส่วนของแม่ใจดีกทมครับ วันนี้จะวางชุด 3 ตัวครับ ชุด 3 ตัว แล้วก็บนอย่างเดียว คัดเน้นครับ นี่ครับงวดที่แล้วครับให้มาครับ1กับ2ไม่ใช่2กับ7ครับจับคู่เข้าที่1 2ครับ งวดก่อนให้มาก็2กับ7ครับนี่ครับ เลขออก478ครับ นี่ครับ เข้าบนครับ งวดก่อนครับนี่ครับ1เดือน9อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮานอย1เดือน9อ๋อนี่ครับอันนี้ชุดวันที่1เดือน9ครับ อันนี้ก็1เดือน9นะ อันนี้นะ อ๋ออันนี้ส่งมาให้หลังมันออกหลังเลขออก1วัน แต่ตัวนี้นะ ก็อ๋อเขียนผิดแกเขียนวันที่ผิดครับผมเนาะ เขียนวันที่ผิดครับอันนี้ต้องหลังเลขออกครับเพราะว่าส่งมา5 ทุ่มครับผมเนาะ5 ทุ่มหลังเลขออกแล้วครับนี่ครับ เขียนวันที่ผิดครับส่งมาให้ใหม่นี่ครับเป็นนี่นะเป็น2กับ7นี่ครับนี่ครับ ของ แม่ใจดีกทมครับ เลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเข้าดีครับผมเนาะเลขวิ่งเข้าดีครับเลขวิ่งเลขจับคู่ครับนี่ครับ1เดือน9ครับผมให้1กับ6มาครับ นี่ครับ ออก6 7ล่างครับ นี่ครับผมก็ถือว่าเลขวิ่ง2ตัวมัน1ตัวเข้าดีมากแต่ว่างวดที่แล้วครับเข้า1 2ตรงๆครับ1 2ตรงๆครับ1 2ตรงๆครับนี่ครับ วันนี้ จะวางชุด3ตัวครับผมชุด3ตัว นี่ครับผม บนอย่างเดียวครับให้ FC ทางช่องของแม่ใจดีกทมครับ แม่ใจดีกทม แม่ใจดีกทม บนครับ บนชุด3ตัวครับ ชุด3ตัวหลักร้อย หลักร้อย6 6กับ2ครับหลักร้อยนะ เอาชุด 2 ตัวก่อนครับ ชุด 2 ตัวมีแค่ 2 คู่เองครับผม มี 1 6 6 1 ครับ แล้วก็ 3 6 6 3 ครับ นี่ครับ บนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียว แล้วก็ ชุด 3 ตัวครับ 2 6 1 ครับ 2 6 1 2 6 3 ครับ 2 1 6 ครับ 2 3 6 ครับ 6 1 6 ครับ 6 3 6 ครับ 6 6 1 ครับ 6 6 3 ครับ นี่ครับ บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว ของแม่ใจดีกทมครับผมเนาะ นี่ครับ 3 ตัวครับผม 3 ตัวเน้นที่ 261 616 236 636 ครับ ใครโทรมาเอ่ยแป๊บนึงครับผมเนาะ ขอเวลาแป๊บนึง นี่ชอบโทรมาครับ สงสัยครับผมเป็น call center ครับผมเนาะ เพราะว่าเบอร์แปลกๆครับผม แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ แม่ใจดีกทมครับ ชุด 2 ตัวเน้นตัวในเอ่ย เน้น 16 กับ 36 ครับ เน้น 16 36 ครับ <coughs> วันที่ 1/10/66 ครับ นี่ครับผม แม่ใจดีกทมครับ เลขบนหลายคู่นะครับผมนี่ บนมีแค่ 2 คู่เองครับผมนี่ นี่ครับ เอาเนี่ย 61 63 มาเป็นบนครับ กับหรือจะเป็น 1661 6336 ครับผม นี่ครับ บนครับ ส่วนชุด 3 ตัวครับ นี่ครับ เอา 2 ครับ นี่ครับ 2 หลักร้อยกับ 6 หลักร้อยครับ นี่ครับ เอา 2 ใส่นี่นะ เอา 2 ใส่นี่ แล้วก็ 2 ใส่นี่ 2 ใส่นี่ แล้วก็ 6 ใส่นี่ ใส่นี่ ใส่นี่นะเท่ากับว่าไม่กี่คู่เองครับผมเนาะนี่ครับผม บน 2 คู่ครับ 1661 ครับ เน้นที่ 16 กับ 36 ครับ นี่ครับ บน 2 คู่ครับ 1661 3663 ครับ เน้นที่ 16 กับ 36 ครับ ส่วนครับผมเนาะชุด 3 ตัวครับ 261 ครับ 261 263 216 236 616 636 666 663 ครับนี่ครับเมื่อกี้คู่ครับผมไล่ลงแล้วก็แค่เอาหลักร้อยเป็น 2 กับ 6 นี่ครับผมอันนี้ 2 2 2 2 6 6 6 6 ครับเอาตามนี้ครับผมเนาะงวดที่แล้วเข้าที่ 1221 ครับ ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ อันนี้ชุดให้มาครั้งแรกครับ เด่นต่องวดครับนี่ครับงวดที่แล้ว 12 ครับนี่ครับเอาตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมกระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ